สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพชรลำเพลินสู้ผู้สู้คนครับ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube อุเทนเพชรลำเพลินครับ บรรยากาศย่ำแรงครับที่สำนักงานเพชรลำเพลินครับนี่ ตามคำมั่นสัญญานะครับ คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านสายจวนนะครับ ถ้าลานแตกจะวิ่งรอบเวที สิบห้ารอบนะครับ พี่น้องครับนี่
พี่แรกพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
นี่ครับนัก
ที่แรกว่าสิว่าเบิ่งพยาบาลสายตรวจ
พี่น้องครับยาดมยาลมยาอมยาหม่องเตรียมไว้นะครับเด้อ
บอกแล้วเพิ่นว่าบ่ทุนคือบ่เรียนนำผมเลยบอกว่า พ่อบอกว่าถ้า
เออ
ถึงเดือนสองล้านวิวพ่อจะวิ่งยี่สิบรอบ
สวัสดีครับ ช่องพระเอกอาร์นะครับนี่โอ้ดีโอ <laughs> มุกมุกมุกพระเอกดีโดนะครับดีโด
เคลียร์พื้นที่มันสิเล่น
เอาเอามีอะไรไม่เอาเจ้าหน้าที่ตำรวจครับมาจับเจ้าหน้าที่นะฮะโอ้ย
ฟังเจ้าหน้าที่เด้อเขาไม่ตำรวจธรรมดาเด้อ
ตำรวจ
ตำรวจพิเศษเหรอผมเป็นตำรวจสั่งก๋วยเตี๋ยว
อัน อันอันคือมาเต็มยศครับอันนี้คือมาเต็มยศ
เต็มใส่เครื่องท่อนเพิ่นว่า
เครื่องทัน
เอาคุมงานเพิ่นเครื่องท่อนก็ได้เพิ่นว่าเอาแบบเฮียนเลยเพิ่นว่าแบบเครื่องท่อนเลยเพิ่นว่านะ
โอ้ สุดยอดเลยสุดยอดในการเดินทางนะครับ
ซ่อนดักตำรวจ
อันบ่แอนบ่ได้บ่ครับข้างหลังนี่ครับบ่แอนบ่ได้บ่ครับ
มันเป็นน้ำส่งส่งครับ
ส่งภาพไป
ส่งส่งส่งครับ
อันผู้ใดใส่ต้องเป็นได้สี่เป็นบ่แต่ทั้งหน้าเลยครับจัดระเบียบนะครับจัดระเบียบ
ตำรวจขึ้นมาเบิ่งพยาบาลสายตรวจเรียน
สวัสดีครับ
เอาสรุปแล้วสิบห้ารอบเป็นบ่ครับ
ครับ
สิบห้ารอบครับ
ส่งตำรวจขาด
ต้องเรียนน้ำเด้เรียนน้ำกลดูแลความปลอดภัยน้ำกลแมนสิบห้ารอบเอามา
ผมครับ
เอากันที่กันที่ว่าดูแลความปลอดภัย
ต้องปิยศักดิ์เก่งกว่า
เอาใช่ละพี่น้องยูทูบเบอร์อ่ายูทูบเบอร์ทุกช่องครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเข้ามาลูกเข้ามา
เออ เดี๋ยวพอเอามาไกลก็ได้ดอก
เสียงเป็นล่มควันเลยครับพี่น้อง
อย่าเข้าใกล้ดาราอย่าคอยใกล้ดารา
เพราะว่าเพราะว่าสิโอแห้งอยู่มือนี้พอดีนะครับก็เข้ามาแสดงความยินดีครับหนึ่ง
เอาเอียงเนาะมัน
โอ้
แม่มา ไม่ต้องใช้เสียงดัง ไม่ต้องใช้เสียงดัง
โอ้ขอโทษขาดว่าได้เสียงดัง
พยาบาลเพิ่นมาไว้อยู่แล้ว
โอ้ โหจักแต่ว่าโหจักแต่ว่าเอาสวัสดีอีกรอบนึงครับสวัสดีทุกช่องยูทูบเบอร์ของเฮาทุกอ่าโซเชียลทุกช่องนะครับมื้อนี้นะครับผมผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับถือว่าพาทีมงานเฮา <laughs> มื้อนี้มาฉลองหนึ่งล้านวิวของอ่าเพลง
เข้ามาใกล้นะครับอย่าเข้ามาใกล้นะครับ
หอบฝันข้ามโขงข้ามลาเพชรลำเพลินของเฮาเอาชัยโยชัยโยนำกันนะชัย ชัยโยชัยโย นี่แหละครับ ฉลอง
เป็นซิงเกิลแรกของค่ายเพลงเพชรลำเพลินเรคคอร์ดเลยลูก
แมนครับ
ซิงเกิลแรกเลยที่
และก็เป็นนิมิตหมายอันดี เป็นเลือกงามย่ำดี เป็นมงคลดีๆนะครับ เป็นซิงเกิลแรกแล้ว ต่อไปเฮากับสิได้นะครับ คนต่อไปนักร้องศิลปินต่อไป หรือช่องทางหลายๆช่อง จากยอดวิวหนึ่งหมื่นก็จะเป็นหนึ่งแสนหนึ่งล้านคือกันเบิดมานี่ฉะนั้นแล้วเมื่อนี้ก็พ่อมาเรียนรอบเวทีฉลอง หนึ่งล้านวิวหอบฝันข้ามโขงแลนรอบเวทีสิบห้ารอบอ่า นี่
ตอนนี้หนึ่งล้านห้าพันกว่าแล้วตอนนี้หนึ่งล้านห้าพัน
นะครับขอบคุณพี่น้องก็อื่นขอบคุณพี่น้องที่นะครับเขามาชมเฮ็ดให้ยอดวิวขึ้นเป็นฮอดล้านวิวสุโขสุคนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับนี่คือเฮาแสดงเจตนารมณ์ให้พี่น้องได้ฮู้นี่คือสมาชิกลูกๆอ่าหรือในองค์กรยูทูบเบอร์ของหมอลำเพชรลำเพลินของเฮามื้อนี้นะครับเป็นโอกาสดีเด้อซอยการสร้างงานลูกนี่คือเป็นจุดแรกนี่ลูกสาวอ่าหรือพี่ น้องๆพี่ๆคำล่านะครับเพชรลำเพลินนี่อีกจังน้อยได้เวลาไปครับทันได้เวลาพอจะเรียนเลยดิ
เอาเลยเอาเลย
เออเพราะว่าวอร์มมาแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ววอร์มผู้เดียวว่าหัน
เอาเลย
ในห้องน้ำ
สวยสวยมากแดดจะเลิกเลย โอ้คำมากมันจะมืดเลย
เอาก็แล้วแต่แต่อันนี้พอสิบห้ารอบมื้อนี้ขอบคุณเจ้าหน้าที่จากสภ เออสภ
พ่อยัง
อ่าโกสัมพี เออสภสภแพงเออสภแพงมื้อนี้ก็สิเรียนรักษาความปลอดภัยตลอดสิบห้ารอบก็สิเรียนน้ำก้น
เอาแล้วงานเข้าเจ้าหน้าที่
เออ
โอ้ยเอา
เอารักษาความปลอดภัยห้าค่าข่อยเป็นร่มมากกลางภายในสองสามรอบเจ้าก็สิได้เอาท่านตัวเนาะ
บัตรข่อยเป็นร่มก่อนเจ้าให้จะได้บัตร
เบิ่งเข้ากัน
แล้วแต่ว่าเจ้าแล้วแล้วแต่เจ้า
เอาสิผมจะยืนเป่าดวงเวียนครบรอบนึงผมก็จะเป่าปีดนึง
เออยก
ครบสองรอบก็สองปีด
ส่งสัญญาณสิ
แม่นครับผม
โอ้เอาจังสันบ่เอาก็แล้วแต่เจตนารมณ์ของท่านเจ้าหน้าที่สภแพง เอาจังสิได้เวลาเท่าไรแล้วครับผู้ใดมีหน้านี่ อ่านาฬิโมง
ห้าโมงห้าโมง
อีกสิบเอ็ดนาทีโอ้คุยกันได้อ่าสิบเอ็ดนาทีเดี๋ยวของที่อ่าโอ้ไปน้ำป้อมไปน้ำเพราะว่าหนึ่งเพื่อป้องกันกล้ามเนื้อฉีกขาดเอออ๋อ มันเยี่ยมยอดไปเลยนะจอร์จ เอ๊ะผมเมื่อยขันซ้ำนี่แต่ว่าขันวิ่งแบบเร็วๆมันจะเมื่อยขันซ้ำนี่พอไป
อะไรผู้ใดครับนี่บอกอยู่ไหนครับผู้ใดครับ
โอ้โหขยับเนี่ย
ผู้ใดครับบอกอยู่ไหนครับ
ผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับ
แม่นหรอกครับครับพี่สนุกที่บ้านครับ
โอ้ย ผู้ใหญ่บ้านสายจวด
เพชรป่าบ้านหัว
โอ้คือกันสิโอ้ยพอดีไปยืมเพิ่นมา
สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านครับเอา
อันนี้เซี่ยวอันนี้เซี่ยว
เที่ยวเลย
ก็คือว่าเย็นเมื่อยก็ว่าเป็นยังครับขี้เกียร์เรียกว่ามัน
โอ้ เออใครยังวะเตรียมเลยเด้อผู้ใดมีเบอร์โทรศัพท์ก็ต้องเตรียมไว้ เอากันแล้วแต่สิว่า ครับ
พ่อให้เจ้าหน้าที่จักโหลนึงไหมล่ะ
นี่คือนะครับเอาฝากทีมงานเฮาเด้อนี่ละ ซอยๆกันเดี๋ยวมือหลังจากจบจากนี้แล้วพ่อวิ่งอ่าจักสี่รอบบ่รอบครับสิบห้าแต่ว่าเป้าหมายคือสิบห้ารอบ สิบห้ารอบต้องให้มันได้เพราะว่าเขาเป็นนักกีฬาเขา
จัดไป
เขาเป็นนักกีฬาเขา
เสียเสียเสียชื่อพยาบาล
เสียซื้อบ่ได้
บ่ได้บ่ได้
นะครับ พี่น้องพี่น้องเอ่อตอนนี้อยู่ในไร่เอ้าเขาได้
นักฟุตบอลก็ไม่ได้เตะโดนอะไร
สองพันโอ้สองพันเลย
ยี่สิบปีปัญหาปัญหาครับ
พี่น้องปัญหาครับขอคนละแช่มาเบิ่งพยาบาลแลนรอบเวทีนะครับนี่คือเวทีเพชรลำเพิ่นในฤดูกาลนี้ครับ เดี๋ยวกำลังเหลือเวลาครับตามเวลานะที่นัดหมายกันนะครับคะแนนตอนนี้ก็ได้ครับเพราะว่าพี่น้องห้าคนเพิ่นได้กำหนดเป้าหมายแล้วคือ สิบแปดจุดสามศูนย์ นะ
เอาบ่ถามความรู้สึก <laughs> ให้ตอบเองบ่ถามความรู้สึกเออ
กี่รอบนะเมื่อกี้
สิบห้ารอบ
สิบห้ารอบไม่ไหวบ่เอา
เอาบ่ไหวก็สิเรียนบ่ครับอืม
หนูว่าหนูให้ซิปรอบแล้วก็ลิ้นลากแล้วก็
เออ
ไม่ใช่ธรรมดาต้องวิ่งนะพ่อไม่ใช่เดินนะคะ
เอากติมีวิธีการเฮ็ดได้ไหมมันสิรอบเวที เฮ็ดจังไดโอ้บ่แล้วคือเมียแต่ว่า เออเคลียร์เส้นทางเห็นไปนะเห็นไป เห็นว่าน่ะว่าน่ะ
เจ้าหน้าที่
โอ้ได้การเว้ยสพแพงนี่ไหม
เพราะว่าบ่อยมาจอด
พอแพงเลยดิ
ครับสบแพงครับ
บ่มีถือ
โอ้
ถือบ่ได้ครับเพราะว่ารับตัวลอย
โอ้ได้การเว้ยรักษาความสงบดีเว้ย รักษาความปลอดภัย
อ้าวสวัสดีครับพี่โชค
โอ้ย
เอาช่องใจกันมา
เอาโชครถแห่กันมาสิ ขอบคุณครับที่มาขายเอา
โอ้ยอย่าว่าตัวเนาะ
โจกใหญ่ดิบ่
ไปอยู่เป็นร่มแต่ท่านในห้องแก้วนะ เออจังสี่ใครๆแน่นี่จังสี่นะเออ จังสี่ก็จะเป็นจากสิบห้ารอบเป็นสิบเจ็ดสิบแปดรอบ
ยังเอาเห็นยังเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นยังกันก่อนมั้ง
ฮะ
เห็นยังมั้ง
เอากันจังหวะได้เอาเท่าละมานี้มานี้เท่าละเออ เห็นอยู่ว่าหันว่าไม่ขอหันคันย่านคันพ่อจะเป็นร่มเนี่ยหอมแก้มลูซี่วะนะ อันนี้เป็นร่มแต่ท่านเนี่ยหอมแก้ม ก็เลยว่าสิว่าคิวซี่ แต่ว่าคันมาตั้งนี่นะ แต่ทีเดียวจากที่มารอบแต่ที่พ่อได้หอสิบเจ็ดสิบแปดรอบ
บรรยากาศครับพี่น้อง กำลังที่ในเวลากำลังว่อมเนาะ กำลังว่อม
เออก็ธรรมดาแล้วเนาะเออมันออกช่องก็ธรรมดา
กำลังเตรียมความพร้อมครับ
เออเฮ้ยกำลังทำใจละ
เอาไงนะกำลังทำใจในการ
เอาเวลาได้แล้วเวลา
เอาได้เวลาแล้วนะครับได้เวลาแล้ว
ที่ให้ให้ถือโทรโข่งเรียนบอก
สิบแปด
เอาอีก ฮะเขาบอกแล้วเออหนึ่งรอบแล้วกันสิบ่
อย่าล้มเด้ออย่าล้มเด้อ
โอ้เอาจังสิบ่โอ้โทรโข่งไงผู้นี้ เนี่ย
เป็นไง
อ่า
ดีใจบ่ความรู้สึก
เนี่ย
เออ
โอ้
กูเรียนถือ
ดีใจเนาะ
อ่
โทรศัพท์
ขอบคุณพี่น้องเอฟ
า
ซีว่าจังนั้นพี่น้องเพิ่นฮักเพิ่นหอมครับ
เอา ให้ถือไว้ซื้อเด้ออย่าบอก
อ่าดีใจด้วยดีใจด้วย
เนาะโอ้ยดังๆเฮงๆปังๆเด้อบัดนี้
เทส
เพลงต่อไปเอาสองเอาสิบเอาสิบล้านเด้อ
ถือกับเว้ารถ ว่าแต่เฮา
ว่ายังก่อน
เพลงเพลงต่อไปเอาสิบล้านวิวเด้อเย้าเย้า
ถือว่ากับเว้ารถเนาะ
เอาพร้อมหรือยังเด็กๆ
เย้าล้านแตกเอา
เอาเพิ่น
พร้อม
สิบล้านแตกเลย
ไม่เฮ็ดไว้เว้าเด้นี่แม่เพิ่นไม่เฮ็ดไว้เว้าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดได้แล้วได้
เพลงต่อไปแหม
เอาเอาสิเอา
แล้วพี่น้อง
เอากระบอกพี่น้องฝากเพลงมันมี
สิ อ่ะถอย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 เฮาสิ
เอาครับไอพ่อ
เพลงหน้าเพลงต่อไป
ว่อมแน่ว่อมว่อม
สิไปทางไหนสิไปทางไหนเนี่ย
ว่อมว่อมว่อมเพิ่นว่าให้เรียนข้างพี่บ่นะเวียนใส่บ่นะ
ต่อไปเพลงหน้าเพลงหน้า ครับ
เอาครับตอนนี้ได้เวลาวิ่งแล้วนะครับ
แม่นหยังอีก
เฮ็ด เฮ็ด
โอ้
อันนี้คือว่ามันซื้อพี่น้องเฮาว่าแต่แล้วอีดีเด้ โอ้
เอาเอาพันหกแล้วเอาพี่น้องเร็ว
พูดแล้วพูดแล้ว
ครับพี่น้องครับนี่เป็นการ ฉลองนะครับฉลองหนึ่งล้านวิวนะครับยอดเพลงเอ่อยอดวิวเพลงหอบฝันข้ามโขงของน้องคำล่านะครับ
นี่
อ้าวเจ้าของเพลงก็จะเอาสามรอบว่าสนาม
เออ
ปาด
ว้าวว้าวนะ
ว้าวว้าวว้าวเอาว่าหันแม่กินตำหุงก็มามาเอา สามรอบนี่เอากินแล้วย่างมาเดี๋ยวนี้เอา
มันเกี่ยวกันยัง
ว่าหันกินตำหุงก็มามาบัดนี้ โอ้ย
ไปยังวะ
มันจะบ่จุกเลย บวกข้างเก่าค่ะกัน
ไปตอนมามาไปมามาเนาะ
วายเขาเขาเที่ยงว่าท่านกินเขาได้กินมามา
เอาโอเคพร้อมแล้วขณะนี้เวลาสิบแปดจุดสามศูนย์น
อ้าว
ว่าเราติ
ฮอดแล้วครับฮอดแล้วครับ
เบิ่งแนวเป็น
นาฬิกาผมไปไว้กว่า เฮ้ยนาฬิกาผมไปโอ้ยบ่ได้ฮอดบ่ได้แม่นผมผมไปก่อน
เฮ้ย
โอ้ยหานาที
มันสิมืดบ่มันสิบ่มีแสง
นี่คือเขาเอาตามเบี้ยผู้ตาตาม
บาด พี่น้องเอา
เอาพี่น้องครับ
เป็นอะไรที่ตื่นเต้นที่สุดเพราะว่า อ่าเพชรลำเพลินเรคคอร์ดของเรา ซิงเกิลแรกเลยซิงเกิลแรกของแม่พรนะคะพี่น้องเดินทางเขาสามแสนหรือสามแสนไปท่านในหูนะท่านในเขาเป็นเศษอยู่นี่นะคะ แต่ว่าวันนี้ของคำลานะคะ สิบสองวัน หนึ่งล้านตอนนี้กับห้าพันกว่าตอนนี้ก็ภูมิใจแบบภูมิใจแห้งพี่น้องตอนนี้ก็ภูมิใจแห้ง เราดีใจ เราดีใจโอ้ยคนมาธรรมดาบ่ฮอดเด้อพี่น้องใช้เวลาโดนอยู่ได้หลายเดือนอยู่ คำว่าคันธรรมดาแบบว่า อันนี้พี่น้องเขาเขาเจ้าสุดยอดอีหลี อืม คือยอดยอดเขาจะแบบว่าเดินทางเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสิให้พี่น้องเออเดินทางกันไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ก็ถือว่าเป็นจริงแล้ว เออ เป็นจริงแล้ว ดีใจ ถือว่าแหกแหกหมานแล้วพี่น้องแหกหมานของไข่เฮาแล้วเด้ โอ้ยต่อไปหนีไปที่หนีพ่อต้องเฮาแหกได้จังซี่แล้วก็สิดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องเฮาขอเพราะฉะนั้นแล้วขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ขอบคุณกำลังใจพี่น้อง โอ้ยนี่ล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่สู้บ่สู้หลายเนาะ ยังไงก็บ่สู้หลาย เออ จังได๋ก็บ่สู้หลายหลายนี่จังได๋ก็ได้พี่น้องเฮานะคะเพราะฉะนั้นแล้วซอยกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อืมคำลาผ่านแล้วเออจังได๋ก็เบอร์นั่นเบอร์นี้ขึ้นมาเฮาก็เฮ็ดกันแบบเก่านี่ล่ะ โอ้ยบ่ธรรมดาเด้ โอเคโอเค
เตรียมยาดมเตรียมยาดมแล้วพี่
ยืนยืน โอ้ เตรียมให้เตรียมยาดมเตรียมให้เตรียมน้ำเย็นเอาลงไปเตรียมน้ำเตรียมน้ำ
เอาละ
เอา
ได้ละผู้สิแลนสามรอบไหมแม่
สนามอยู่แถวสนาม
ใจแล้ว
เตรียมน้ำเตรียมน้ำ
เอาเริ่มจากจุดนี้เนาะเอาคือโฟกัสคือตรงนี้ตรงเส้นนี้ก็ได้ขึ้นมาก็คือตรงนี้เป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือเอาเอาเอาเหนือนี่ ครับหนึ่งครับหนึ่งคือจากนี้
นับหนึ่งจุดนี้ใช่ไหม
มาจุดนี้
หนึ่งรอบ
คันสิบห้ารอบคันมาฮอดนี่ก็จังว่าสิบห้ารอบเด้คันบ่มาฮอดก็แสดงว่า
แสดงว่า ตำบงไปทางนึงมามาไปทางนึง
เอาก็จังว่ากัน อันนี้นะครับอันนี้คือเอาสิเรียนรอบที่
ครับพี่น้องครับนี่ คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านสายจวดกำลังจะวิ่งรอบเวทีนะครับ พี่น้องครับนี่เดี๋ยว น้องคำลากับจีแลนสามรอบนะครับมาพี่น้องครับ
ถือว่าการแล่นการแล่น
เอาคลิปนี้ไปสักนิดก่อนพี่น้องติดตามคลิปต่อไปครับผม